ดวงชะตาวันที่ 22 สิงหาคม พศ 2568 วันที่ 22 สิงหาคม พศ 2568 ตรงกับวันศุกร์ ซึ่งในทางปฏิทินจันทรคติไทย วันนี้เป็นแรม 13 ค่ำเดือน 9 ปีมะเสง การที่ดวงจันทร์อยู่ในช่วงข้างแรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรม 13 ค่ำนั้น บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่พลังงานของดวงจันทร์กำลังลดน้อยลงอย่างมากที่สุด ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเดือนดับ แรม 15 ค่ำ ในทางโหราศาสตร์ไทย ช่วงข้างแรมมักเชื่อมโยงกับการลดทอนพลังงาน การสิ้นสุด การทบทวน หรือการเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่กำลังจะมาถึง วันนี้จึงไม่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ และต้องการการมองเห็นในทันที แต่กลับเหมาะอย่างยิ่งกับการทำงานเบื้องหลัง การวางแผน การสะสางงานค้างคา หรือการดูแลสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มั่นคง และเป็นระเบียบเรียบร้อย ในส่วนของวันมงคลและไม่มงคลตามหลักกาลโยค วันที่ 22 สิงหาคม พศ 2568 ถือเป็นวันที่มีพลังงานมงคลที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง เนื่องจากตรงกับวันธงชัย และวันอธิบดี การที่วันนี้เป็นทั้งวันธงชัย และวันอธิบดีพร้อมกัน ถือเป็นฤกษ์มงคลที่แข็งแกร่งและหาได้ยากยิ่ง วันธงชัยหมายถึง วันแห่งชัยชนะ ความสำเร็จ และการมีชัยเหนืออุปสรรค เหมาะสำหรับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ การเดินทาง หรือการดำเนินการใด ๆ ที่ต้องการความราบรื่นและชัยชนะ ส่วนวันอธิบดี หมายถึงวันแห่งความเป็นใหญ่ ความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความยั่งยืนถาวร เช่น การปลูกสร้าง การขึ้นบ้านใหม่ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ การรวมกันของสองพลังนี้บ่งบอกถึงวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลงมือทำสิ่งต่างๆ ที่ต้องการความสำเร็จ ความมั่นคง และการสร้างรากฐานที่แข็งแรงในระยะยาว นอกจากนี้ วันนี้ยังไม่ใช่วันโลกาวินาศ สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในวันนี้ การรวมกันของวันธงชัยและวันอธิบดี บ่งชี้ถึงพลังงานที่ส่งเสริมการกระทำและการเริ่มต้น แต่แรม 13 ค่ำชี้ให้เห็นถึงช่วงเวลาที่ควรเน้นความรอบคอบ การวางแผน และการสร้างรากฐานที่มั่นคง มากกว่าการเริ่มต้นที่หวือหวาหรือเสี่ยงโชค ดังนั้น วันนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งกับการลงมือทำในสิ่งที่ได้ไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว เพื่อให้เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืน ไม่ใช่การกระทำที่หุนหันพลันแล่น สิ่งที่ควรทำ ริเริ่มโครงการหรือแผนงานที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ และต้องการความมั่นคง การติดต่อเจรจาธุรกิจ การลงนามในสัญญา หรือการทำธุรกรรมทางการเงินที่สำคัญ การย้ายที่อยู่ ย้ายสำนักงาน หรือการปรับปรุงพื้นที่อยู่อาศัยทำงาน การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือ การสะสางงานค้างคา หรือการปิดจบโครงการเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ สิ่งที่ไม่ควรทำ หลีกเลี่ยงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ฉับพลัน ไม่ได้วางแผน หรือมีความเสี่ยงสูงมากเกินไป หลีกเลี่ยงการกระทำที่ขาดความยั้งคิด หรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ไม่มีข้อห้ามพิเศษที่เกี่ยวข้องกับวันโลกาวินาศ สำหรับวันสำคัญของไทย วันที่ 22 สิงหาคม พศ 2568 ไม่มีวันสำคัญของไทยที่เป็นวันหยุดราชการ หรือวันสำคัญทางศาสนาโดยตรง การที่วันนี้ไม่มีวันสำคัญของไทยโดยตรงทำให้พลังงานของวันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยการเฉลิมฉลอง หรือการรำลึกหมู่คณะในระดับชาติมากนัก แต่จะเปิดโอกาสให้พลังงานส่วนตัว และอิทธิพลของดวงดาวมีบทบาทเด่นชัดมากขึ้น ในการกำหนดทิศทางของแต่ละบุคคล อย่างไรก็ตาม วันที่ 23 สิงหาคม พศ 2568 ซึ่งเป็นวันถัดไป ตรงกับวันระลึกการค้าทาสและเลิกทาสสากล International Day for the Remembrance of the Slave Trade and its Abolition แม้ไม่ใช่วันสำคัญของไทยโดยตรง แต่เป็นวันที่มีความสำคัญในระดับสากลที่ควรตระหนักถึง ภาพรวมการเคลื่อนที่ของดวงดาวสำคัญในเดือนสิงหาคม พศ 2568 และอิทธิพลโดยรวม ในเดือนสิงหาคม พศ 2568 มีการเคลื่อนที่ของดวงดาวหลายดวงที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาโดยรวม ดาวพุธ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม พศ 2568 ดาวพุธได้ผ่านตำแหน่งร่วมทิศแนววงใน Inferior Conjunction การเคลื่อนที่นี้ส่งผลต่อการเริ่มต้นใหม่ทางความคิด การสื่อสารที่เข้มข้น และการทบทวนวางแผน หลังจากที่ดาวพุธได้โคจรถอยหลังในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคม ดาวอังคาร ดาวอังคารมีการย้ายตำแหน่งเป็นมหาจักร ตำแหน่งมหาจักรเป็นตำแหน่งที่ดาวมีพลังอำนาจมาก บ่งบอกถึงความกล้าหาญ ความทะเยอทะยาน และศักยภาพในการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ จากการลงมือทำอย่างจริงจังและเด็ดเดี่ยว แต่ก็ต้องระวังความใจร้อนหรือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์มีการย้ายตำแหน่งเป็นจุลจักร ตำแหน่งจุลจักรเป็นตำแหน่งที่ดาวให้คุณในด้านความสุขสบาย เสน่ห์ โชคลาภ และความสำเร็จที่มาจากการเจรจา หรือความสัมพันธ์ที่ดี อิทธิพลนี้ส่งเสริมเรื่องความรัก การเงิน และศิลปะ ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวเสาร์กำลังโคจรพักหรือถอยหลัง และเคลื่อนที่เข้าใกล้ดาวราหู นอกจากนี้ ดาวเสาร์จะมีการย้ายราศีครั้งสำคัญในวันที่ 23 สิงหาคม พศ 2568 ซึ่งเป็นวันถัดจากวันนี้ การที่ดาวเสาร์และดาวราหูร่วมกันบ่งบอกถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเผชิญหน้ากับความจริงหรือบทเรียนจากอดีต การปรับโครงสร้างชีวิตครั้งสำคัญ อาจมีอุปสรรคหรือความท้าทายที่ต้องใช้ความอดทน แต่หากผ่านพ้นไปได้ ก็จะนำมาซึ่งความมั่นคงและโชคลาภที่ไม่คาดฝัน การที่ดาวอังคารและดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่ง มหาจักรและจุลจักร บ่งบอกถึงพลังงานที่ส่งเสริมการกระทำ ความกล้าหาญและโชคลาภด้านความรักและการเงินอย่างเด่นชัด ทำให้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและแรงผลักดัน อย่างไรก็ตาม การที่ดาวเสาร์กำลังโคจรพักและจะย้ายราศีในวันรุ่งขึ้น โดยมีอิทธิพลของราหูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั้น ชี้ให้เห็นว่า แม้จะเป็นวันที่มีโอกาสดี แต่เบื้องหลังนั้นกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานที่สำคัญในชีวิต ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับบทเรียนเก่าๆ หรือการปรับโครงสร้างเพื่อความมั่นคงในระยะยาว ดังนั้นการกระทำในวันนี้ควรเป็นไปอย่างมีสติ และตระหนักถึงผลกระทบระยะยาวด้วย